สมัยเลยเลอะ
สมัยเลย
เรื่องมาแต่เฮมสังโอรักแพงโลยิ้มล้อยิ้มคนแต่ว่าสกีเบิ่นเรียกไทยทำอ่าเพลงรักกีตายเบิ่นลึงก่อนว่าเพลงยี่ก็มักกนเกาะจุมยังเฮิงแล้วระหว่างทีมงานอีซีอ่ะพระเอกนางเอกแต่ว่าครบคณะแหละก็เตรียมเปลี่ยนเพลงรักดีแต่เบิ่นก่อนมอบอันบอยมาแต่เฮมโลยิ้มล้อยิ้มคนเบิ่นเดอ่าไม่เดียยังแหละขั้นตอนต่อยอเขาเองอานะมันก็ดันลงยงมาแต่เฮมอ่ากดติดตามอย่างแน่เพลงของนู่นเดนะมาก็ที่อ่ะซีซั่นจะแบบนึงเครื่องไกรถเนอะเขาสำหรับบอยมาแต่เฮมโลยิ้มล้อยิ้มคนขอบคุณเยอะ
ว่ามีแนะนำกัน
สมัยเลยนี่มา Noy Soulikone Entertainment เนาะสิแกถ่าย เอ็ม วี เพลงเมื่อพระเอกใน เอ็ม วี เพลงของเพลงรักเบือนลังกอน
รักดีตายเบื่อนก่อน
รักกีตาร์ ก่อน
อ๋อรักยีไตเบือนลังกอนเพลงของไอ้คำพุยเนาะแต่ว่าน้ำมือก็ครอนทุกคนก็ติดตามยังดะซองไอ้คำพุยมาไลคำ
ก็ติดตาม เนี่ยกีบกร
อันนี้ อันนี้เป็นลูกของ
เราน้องสาว
พระเอก
อันนี้มันนางเอกเนาะอันนี้เนาะนางเอกวีเมื่อแล้ว <laughs> นางเอกนี่เป็นเราลุ่มเด้อ <laughs> ปากลอกหัวมแจ้งอากิมบ่พระเอกตัวอ้อมญาติกำราบเรียง <laughs> อ่ะมโนเมะติดตามอย่าผมยอเนอะ
อ่า
สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับนายเส้นเก่าเส้นเคยเนาะวันนี้เราจะมาถ่าย เอ็ม วี แล้วก็เบื้องหลังเพลงของไอ้คำพุยไอ้คำพุยมาลัยคำเนาะนักร้องกมุของพวกเราเนาะที่มีชื่อเสียงมาดนนานมาแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังมี เอ็ม วี ออกมาใหม่แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาถ่าย เอ็ม วี เพลง <laughs> ทีนี้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงมาเนาะแน่นักแสดงอยู่นี่มื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี ใน
อ่า
โอ้นี่ก็แท้
เพลง
สมัยเลยสมัยเลย
นี่ก็แท้เลยแต่ว่า
เพลงของไอ้คำพุยเนาะนักแสดง <laughs> ยังท่านางเอกเดี๋ยวนี้นะนางเอกบ่มาเถอะ
กายแม่นเกี่ยมเครื่อง
เดี๋ยวนี้เขาก็เดินทางไปถ่ายอยู่กลางนาเนาะทุกคนถ่าย เอ็ม วี เน่อันนี้มันลูกพระเอกอืมนางมุกพิดารัตน์นี่นะมาแสดงเป็นลูกพระเอกตัวจริงก็เป็นลูกเนาะเป็นลูกแท้ๆมาแสดงอยู่กลางนาเนาะทุกคน อันนี้คือ
เน็ตตู้ไทยอันเลิศในนึงซาไทยอันเลิศในนึง
วันที่เราจะมาถ่าย
แบบซา
เอ็ม วี เพลงเนาะ
ซาไทยอยู่นี่นี่
โอ้บรรยากาศงามขนาดเนาะทุกคน นี่นางเอกมาแล้ว
นี่ว่าตู้ซออันไทยอะไรทำไมอยู่นี่ในนึงเนอะ
ไทย เอ็ม วี เพลง
ไทยอัน
เดี๋ยวนี้มา
อิน เอ็ม วี เพลงนี่
ถ่ายละคร
มาขอถ่ายละครนำเจ้าของของดิน <laughs> โอ้งามขนาดเนาะ บรรยากาศ
มีรถที่ไฟอยู่นี่
นี่ กำลัง
ละผมสาวหรือว่า
ถ่ายซากของนางนางเอกเนาะ
อ้าวเสียง
นางเอกกำลังเซตหาผู้บ่าวตอนนี้นะ
กำลังไล่ใจอยู่
<laughs>
ลิ้นไปเลยเด้อยิ้มยิ้มยิ้มลิ้นแบบ โอ้
เดี๋ยวหาเด้อ
ไม่รักเบิ่งกองได้แล้วอันนี้ เซ็ตเลยเออรวมเฟซก็ได้
เอาบนเส้นนี่เนาะ
แล้วสนิปีนสั่น
กดออกบ่
อันนี้คือเบื้องหลังเบื้องหลังกำลัง
บ่บอกเนาะ
กำลังถ่ายนี่อันนี้เจ้าของเพลงโอ้ย
เงียบโทรศัพท์มานี่ เงียบมา
รับดิเอาเส้นนี่
ถ่ายทำ
พอยิ้มเอาตื่นบ้างนึงนะ
รักกีตายเบือนลึงก่อน
ตัวยิ้ม
ว่าจะน่ากำลังถ่ายทำ
ลิ้นคือว่า
นางเอกมิวสิก
นั่นนี่เลยเนาะ
ตะเฮียนอีก
เออบ่ต้องเบิ่งกล้องเด้อ ลิ้นไปเลยเฮ็ดคือตอนซัดผู้บ่าห้ามผู้บ่า
กำลังถ่ายทำยัดดะ เยรฮานา ยัดดะ เมื่อคนใส่กินแล้วอีกมาตะเฮียน
อยู่ธรรมศาสตร์
โอเค ตัดไปมุมนี้
แม่นแต่นักแสดงอยู่นี่
แต่ว่าบ่อนอันบ่อนเขาออกให้งานไปออกอยู่พุ่นเลย
บ่ได้
บ่อนเขาไถนาพุ่นเลยแล้วก็ตอนอัน แล้วนี่ไปนำเจ้า
หระยืมบาลวงบาลอ สอกงอรจีปลาจีวา กายรถสกี เบือนเดราใบยาง ลอยแล้วรักอาเกยสาง รักกีตา
แต่อันบนบ่แน่มันก็ยังไอ้สมงยังละย่องยามแต่มันได้ยามแต่น่ะ เออสมงยังตุกอ่องแต่ ลุดอ่อง สมงน่ะ
บ่ละ
น่ะน่ะ น่ะสมงยังเออมันจะ
บ่
ตอนแม่สมงมันจะมีรำบ่
แตงยอมือ มากนเบรียงเล่าปันยือ เบรียงหอยเบรียงคลาย เกลก่อนสรเมอ บางกอดน้องอำสิ
ลาทุกคน
อ๋อเมื่อดารนาเมื่อ
เดี๋ยวนี้เราก็
เมื่อจะเดินไง
ถ่าย เอ็ม วี เพลง มาได้ตอนหนึ่งแล้วเนาะ ยัง
ก่อนไปเลย
ยังหลายๆตอนเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังไปถ่ายตอนมั่ง
เอาสิ้นกันออก มาแล้วจ้า
นี่นาง
แต่อันเอาสินฝ่ายเนาะ
ลูกลูกพระเอก
เอาสิ้นอันนี้เรา
เอาสินนี่ ให้บัตรหาจะไปถ่ายอยู่หน้าเด้อันนั้นก็จะแม่นมือมือที่เขาไป
เดี๋ยวนี้ยังไปถ่ายบนมั่งเนาะทุกคน
เรากับมือมาเรากับท้ายมืออื่นเราท้ายมือนี้มือนี้
นั่นแหละอันถ่ายมือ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 
เพิ่นเป็นนักร้อง
ถ้าตอน
ที่
เฮ็ดหน้านั่นล่ะ
โด่งดังมา
เฮ็ดหน้า
แต่เมื่อก่อนเพิ่นแล้วเนาะ
จะมอง
มื้อนี้เพิ่นมาถ่ายเพลงใหม่
ทุกเลย เออบ่
เพิ่นก็ห่างหายจากวงการมาโดนแล้ว
ว่าจะเป็นลมนะ จะเป็นลมเรา
เดี๋ยวนี้ก็เป็นช่วงยามแลงเนาะทุกคน ตะเวนกำลังตกดิน โอ้ นี่
นักแสดงทั้งหลายเนาะ เด็กน้อยก็มาสองคน
ฮ้อนขนาดทุกคน
ลูกของพระเอกเด้อนี่ลูกแท้ๆนี่แหละมันลูกของปลอม
<laughs> อันนี้ผู้กำกับ อยู่
ลองทาปาก
ที่
อยู่นี่ค่ะ
กูลองมือ
สวน ที่สนามเนาะ
อนุญาตกันบ่ นี่นี่โอ้โหงาม เฮ็ดเวียก
โอ้เบื้องหลัง
ลุก เอาบ่ย่างนะอยู่บ่เก่า เฮ็ดคือแต่ โอ้คือมันสิเรียกกันไอ้น้อยยับมาขึ้นตื้ม
นี่นี่นี่
ยับมันตื้ม
คือเก่าตอนเป็นลม
อืม เอาหนึ่งสองสาม เฮ็ดบ่
เอ็ดน่ะเอ็ดเป็นลม
เฮ็ดคือ โอ้ย
เออ
โอเค action
เบาเบาเบายิ้มยิ้มยิ้ม บ่ยิ้มจ้ะ
มาทำมา
มุมกำลังงาม เอาสาวๆเลย
ไป เพื่อนคนเพื่อ
เอายังหัวอยู่เนาะ มาตึ้ม
อันอันตอนจากหัวเหมือนตอนไอ้เนี่ยไอ้น้อยท่าแบบเป็นยังหั่นแหละจากหัว
ขนาดนี้โพหิวไปต้นอย่าลองโห่ อย่าลองโห่เป็นหน้าอย่าลองดิ
โอเคหนึ่งสองสาม
เอาเฮ็ดเด้
action
ขอปีนเพื่อให้เพื่อน อดอมอ้อนแล้วโอ้
ออดออดมาเลย
ถ่ายแล้วเป็นร่องมาสิ
เป็นร่องสมมติดินรถก้อน
น้องถ่ายเครื่องไปแล้ว
ก่อนหน้าจ้ะ
อันนั้นเป็นอะไร
เพื่อน
ก็จะโดน
ไปน้องสัตว์นี่กับตอกตัล
มีมีแกกี้คุยมี
อ๋อดีนะ
มีมีแกลังกี้ อ๋อสนามปัก
เออรอยอ่ะเพื่อน มาเลย อย่าหัวเด้ออดเอา ไปโพด
เรือแต่เกิดไปเลย แต่มันกลาดมาแล้ว มาตึ้ง
มาเติมมาเติมตั้งไม้ตั้งไม้อีกเท่านึง
ตามมาตึ้ง
พอคอดอย่างนี้ลูกมา
นี่คือเบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี ของไอ้คำพุยเนาะ อยู่นี่ เพก เพกเพิ่นถั่วหมดคิวแล้วเนาะ ตึมอีกจังได
พี่เอกยังแต่
ยังสัตว์นึงเนาะ นี่อันนี้ลูกของเพก ทีนี้แม่ของลูกน่ะกำลังไปนำผู้บ่าว
เอ็ดโอ้โหว่ามึงป่านนางเอกกูบัว
โอ้ย <laughs> เมียมาลง
เอาออกไหมโอ้ย
ปัง
ออกไหม
มาพี่มุกมาพี่มุก
ยังว่ายาน
มามุกมาพี่มุก อันนี้เป็น สดตอนที่เขาหานอาหารเนาะตอนนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ไอ้จีเลียวเบิ่งกองอยู่เรื่อง
อ่าอยู่ยัดตั้ง
โอเค
กูเทค
มื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี ให้ไอ้คำพุยเป็นมือที่สองเนาะทุกคน อันนี้เป็นมือที่สองเป็นลิปซิงค์ ถ้าฟังไวๆนี้เนาะ ทั้งสองไอ้คำพุยนั่นแหละ ถ่ายอยู่ดาดฟ้า เฮือนน้อยเอง
แต่ตายยี่ถูกหาร ก่อนยามสอกมา
ทุกคน การถ่ายเพลงของไอ้คำพุยในมื้อนี้ ก็เป็นมื้อที่สองเนาะ เราจะได้ลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อถ้าฟังเพลงนี้ไวๆนี้ทางช่องไอ้คำพุยเนาะ